กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue archive ครับ โดยคลิปนี้เราก็จะมาลุย raid boss ฮิโรมัสความยากระดับ Insane โดยใช้ทีมของน้อง Hina เป็นหลักนะครับนะรับ skill แบบไหนนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้จะมาแนะนำนะครับ และเช่นเดิมครับ หากต้องการเติมเงินเกม Blue archive ขอแนะนำบริการร้านเติมเงินเกมเรือจิโร่เติมเงินได้แพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย อ่าโอเคครับ เรามาดูในส่วนของตัวทีมกันก่อนเลยนะครับนะแน่นอนครับผม main damage ของเราครับผมตัวของ Hina เดสนะครับผมนะสำหรับตัวของ Hina เนี่ยผมก็อัพมาเป็นในส่วนของ ห้า ดาวปืนสามเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็อัดมาเต็มที่เลย และต่อมาครับผมตัวของ Ako ครับผม Ako ผมอยู่ที่ประมาณ สี่ ดาวนะ แต่อย่างที่บอกไป สาม ดาวก็เล่นได้แล้วนะครับ โดย skill ของ Ako ครับผมก็จะเน้นในส่วนของ EX skill กับ skill พื้นฐานเป็นหลักเลยนะครับ โอชิโนะนะครับผมซัมเมอร์ครับนะก็จะเน้นในส่วนของ EX skill กับ skill รองครับผมแต่พอเข้า end game ก็ต้องอัพ all max อยู่แล้วนะ ต่อมาสุดท้ายครับผมก็คือน้องกะทิหรือของเราก็คือโคโคนะนะครับนะโคโคนะหลักๆเลยก็น่าจะเป็นในส่วนของ EX skill ครับผมนะเพื่อเน้นในการ heal ให้แรงที่สุดครับกับ skill ติดตัวนะที่เพิ่มความสามารถในการรักษาให้มากขึ้นกว่าเดิมครับส่วน skill พื้นฐานก็ไม่ควรพลาดนะครับก็ควรจะมีเช่นเดียวกัน และต่อมาครับผมในส่วนของ skill รองนะครับผมนะก็จะเป็นช่วยในเรื่องของการลดค่าอ่า cost ครับผมให้กับเพื่อนๆเราด้วยนะก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึงที่ดีมากนะครับอ่ะโคโคนะก็จะประมาณนี้เอาสุดท้ายก็คืออัพ all max แหละนะส่วน special ครับผมก็จะเป็นตัวของฟูกะกับตัวของฮิบารินะครับนะตัวของฟูกะก็จะเน้นในเรื่องของการอัพ skill ครับผม EX skill กับ skill รองนะครับผมแล้วก็ฮิบาริก็จะเน้นในส่วนของ EX skill ครับผมกับ skill รองเช่นเดียวกัน แต่ในกรณีที่ใครที่อัพเป็น ห้า ดาวปืนสองไปแล้วนะครับนะก็อย่าลืมอัพในส่วนของ skill ติดตัวติดมาด้วยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะ แล้วถ้าเกิดขาดแคลนตัวละครตัวไหนขึ้นมานะครับผมนะเราก็แนะนำในส่วนของตัวละครที่ทดแทนตามนี้เลยครับ อ่า damage หลักของเราครับผม Hina นะครับผมนะ damage ใครที่ไม่มี Hina ก็ ยืมเพื่อนเอาก็ได้นะครับนะหรือถ้าเกิดทีมแรกไม่ไหวจริงก็ลองหาตัวละครตัวอื่นที่เป็น damage รองมาปั้นทีมสองเอาละกันสนับสนุนครับผมก็ตามที่ผมแนะนำไปนะครับผมตัวของโฮชิโนะกับ Ako ถือว่ามีประโยชน์มากๆเลย heal ครับผมก็จะไล่ไปเลยนะใครไม่มี heal โคโคนะก็สามารถใช้โคฮารุนะครับผมอ่าฮัตสึโกะครับผมหรือมารีนะครับผมนะหรือตาม heal ที่ผมแนะนำตามขนาดนี้ได้เลยครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับต่อไปครับ set skill เริ่มต้นนะก็ต้องสตาร์ทที่โฮชิโนะแน่นอนนะแล้วก็ต่อด้วยส่วนของตัวอ่าโคโคนะนะครับผมนะแล้วก็ตามด้วย skill ของ Ako นะครับนะตาม step ไป อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะไปลุยกันเลยครับ เริ่มต้นก็ลา skill ของลูโฮก่อนเลยนะ
どう？ありがとうございます。
ตามด้วยโกโคนะครับ
次もこの調子で。
ต่อไปก็ฟูกะนะครับผมเลือกให้จับตัว Hina ลดค่า cost ครับ
給食部の特製おせちです。
อ่าจากนั้นก็ใช้ skill ของอาโกะนะครับนะ นี่ buff ให้เรียบร้อยนะ
皆さん、
ありがとう。
確実に採取していきますよ。
อ่าจากนั้นก็ run skill ของ Hina ครับ
逃がしま
審議なら
ตามด้วยตัวของฮิมารินะ
できている。
興味深い結果ですね。
ปืนครับเล็งที่โคมไฟก่อนนะ
マノントロッポ。
จากนั้นก็เล็งตัวของยูริมัสเลยครับ
マノントロッポ。これで終わり。
飴ならたくさんありますよ。
อ่ะก็ประมาณนี้นะฮิวตะเกียงต่อครับ
次もこの調子で。ご支援ありがとうございます。どう？
ลุงโฮนะครับ
ありがとう。
涼しい？
อาโกะนะครับ อ๋อต้องเป็นฟูกะก่อนนะ
気をつけてください。びっくりしました。真心いっぱいですよ。
แล้วก็อาโกะนะครับ
包囲網に隙などありません。
ありがとう。
ไม่ทันนะไม่เป็นไร Hina ครับ
心を込めて演奏する。
ฮิมารินะครับ
ここを少し
ありがとう。
Hina ยิงเลยครับ
補強しておきましょう。
でも、
อีกทีครับ
やりすぎないように。でも、
อีกทีครับ
やりすぎないよう
こんなのはどうかな。
に。エレガンテ。
อยู่ตะเกียงครับ
次もこの調子で。びっくりしましたか？
อ่าฟูกะนะครับนะให้กับตัวของ Hina
おかわりならたくさんありますよ。
楽しい。
แล้วก็ต่อเลยครับ
ありがとうございます。風紀委員会から逃れられると思っていたんですか？
อ่ะยังยืนไหวอยู่โอเค อ่าเมื่อกี้ตัวของฟูกะไปลดค่าคอร์สนะก็ไม่เป็นไร
心を込めて演奏する。
ต่อเลยครับ
興味深い結果ですね。
でも、
อีกทีครับ
やりすぎないよう
อีกทีครับ
に。エレガンテ。
ลดค่าคอร์สให้กับตัวของ Hina เลยนะ
おかわりならたくさんありますよ。
อ่ะแล้วก็รักษาให้ตะเกียครับ
よくできました。
อาโกะครับ
風紀委員会から逃れられると思っていたんですか？
แล้วก็ Hina นะ
心を込めて
แล้วก็ต่อเลยครับฮิมาริให้กับตัวของ
演奏する。
Hina
ここを少し補強しておきましょう。
แล้วก็ยิงเลย
でも、
อีกทีครับ
やりすぎないように。
อีกทีครับ
これで終わり。
เรียบร้อย
びっくりしました。
<laughs> เรียกว่าพอบี Hina มานี่สบายสบายเลยครับนะ
任務完了。無事に終わったね。
ก็ประมาณนี้นะครับนะยี่สิบเจ็ดล้านครับผม หกแสนสามหมื่นแปดพัน นะครับนะสำหรับทีมของน้อง Hina กับอาโกะนะครับใครขาดตัวละครตัวไหนก็ค่อยมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะวันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณนะครับนะอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ